ตำบลโพนทราย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร มีพื้นที่ 87 ตารางกิโลเมตร มีประชากร 8,600 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 16 หมู่บ้าน มีครัวเรือน 2,200 ครัวเรือนครับ ตอนแรกปัญหาเรื่องขยะช่วงที่ผมบริหารจัดการในครั้งก่อน ขยะมันล้นในตำบลของเราแล้วปรึกษาหารือในหลายๆส่วนครับรถขยะช่วงที่ผมอยู่ปี 57 ผมก็ทำเรื่องไปขอจากกรมขอมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ครับ มันไม่มีที่ทิ้ง ตอนแรกนั้นไปหาซื้อที่เจ้าของที่ก็ไม่ยอมขายครับ คนกลัวเชื้อโรคครับ ก็เลยหาวิธีก็ได้ไปศึกษาจากหน่วยงานหลายๆส่วนไปสอบถามตำบลใกล้เคียงหน่วยงานต่างๆ ทั้งเอกชนทั้งภาครัฐมาร่วมปรึกษาหารือกันครับ ทุกคนก็ออกมาในแนวทางเดียวกัน ก็ต้องทำขยะเป็นสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ถ้าเขาเกิดเสียชีวิตเขาสมัครเป็นสมาชิกแล้ว เขาจะต้องได้รับเงินในส่วนนั้นเป็นสวัสดิการ
ในส่วนของการกำจัดขยะนะครับซึ่งมันเป็นนโยบายของท่านนายกเทศมนตรีอยู่แล้วท่านเลยมอบให้ผมหาวิธีว่าเราจะกำจัดขยะในเรื่องนี้ยังไงผมก็ออกศึกษาดูงานจากต่างจังหวัดและตำบลข้างเคียงก็พอได้ความรู้ปฏิปต่อว่าในการจัดทำกองทุนขยะถ้าให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมนะครับเราคิดว่ามันจะประสบผลสำเร็จก็เลยริเริ่มนะครับก็ได้เชิญนะครับทางคณะผู้นำไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทางอสมผู้อำนวยการรพสตผู้อำนวยการโรงเรียนทุกภาคส่วนนะครับที่อยู่ในตำบลโพนทรายเข้าประชุมหารือนะครับเพื่อหาแนวทางแก้ไขในเรื่องของการกำจัดขยะก็มีมติว่าเราจะจัดตั้งเป็นกองทุนขยะเพื่อสวัสดิการตำบลโพนทรายก็ได้มีมตินะครับได้ออกประชาคมไปทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ทั้ง 16 หมู่บ้านได้ทำความเข้าใจว่าผลประโยชน์ที่เราจะได้รับในเรื่องการกำจัดขยะเป็นกองทุนขยะเพื่อชาปนกิจตำบลโพนทรายนั้นว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับประโยชน์อย่างไรพื้นที่ตำบลโพนทรายของเราก็จะสะอาดนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลการกำจัดขยะ
ปัจจุบันนะคะก็มีสมาชิกทั้งหมด 1,210 ครัวเรือนก็ทั้งหมด 2,200 ครัวเรือนนะคะคิดเป็นร้อยละ 55 นะคะเงินที่สมาชิกนำขยะมาขายให้กับกองทุนนะคะเป็นเงินในบัญชีทั้งหมด 352,387 บาทนะคะนี่คือสมุดคู่ฝากของสมาชิกนะคะเริ่มแรกนะคะที่ท่านสมัครเป็นสมาชิกเราก็จะเขียนชื่อแล้วก็รหัสสมาชิกนะคะแล้วก็ที่อยู่บ้านเลขที่นะคะสิทธิสวัสดิการของสมาชิกกองทุนขยะสวัสดิการตำบลโพนทรายที่จะได้รับนะคะก็คือ 1 คุ้มครองผู้เสียชีวิตสมาชิกที่เสียชีวิตนะคะทางกองทุนนะคะก็จะมอบเงินสวัสดิการให้แก่สมาชิกโดยปัจจุบันนะคะล่าสุดสมาชิกที่เสียชีวิตนะคะที่ได้รับเงินสวัสดิการช่วยเหลือนะคะอยู่ที่ 10,060 บาทนะคะรวมสมาชิกที่เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ25 รายนะคะก็คิดเป็นเงินทั้งหมด 108,020 บาทนะคะ 2 กรณีที่สมาชิกต้องการที่จะนำเงินสดไปใช้นะคะ ในระเบียบกองทุนของเราก็เขียนไว้ว่าสมาชิกต้องคงเงินสดในบัญชีไว้ไม่ต่ำกว่า 300 บาทนะคะ หลังจากที่เงินสดเกิน 300 บาท สามารถมาเบิกถอนเงินสดได้นะคะ ที่ฝ่ายบัญชีที่เทศบาลตำบลโพนทรายนะคะ
เป้าหมายของโครงการนะครับที่ทำหนึ่งนะครับเพื่อกำจัดขยะนะครับในส่วนที่ทางเทศบาลตำบลทรายเรานั้นไม่สามารถดำเนินการได้เพราะว่า 1 เราไม่มีรถขยะ 2 เราไม่มีบ่อขยะ แต่ว่าเราจะแก้ปัญหาขยะได้อย่างไรนะครับตั้งแต่โครงการแรกที่เริ่มทำมาตอบโจทย์ได้มากที่สุดคือ ไม่จำเป็นต้องซื้อรถขยะ ไม่จำเป็นต้องจ้างคนมาเก็บขยะนะครับไม่จำเป็นต้องไปเสียค่าทิ้งขยะ ในการนำขยะรีไซเคิลในส่วนนี้นะครับมาให้เป็นเงิน ซึ่งแต่ละเดือนนั้นตั้งแต่แรกที่เริ่มต้นมาจาก 10 ตันนะครับต่อเดือน ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 20 กว่าตันต่อเดือนก็คือเป็นการลดขยะและก็ทำให้สิ่งแวดล้อมของชุมชนเนี่ยดีขึ้นมากเลยครับ